สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พระธรรม หนึ่ง พงศาวดารบทที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และพระธรรมยอห์นบทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม หนึ่ง พงศาวดารบทที่ สิบสาม นำหีบพันธสัญญามาจากคิริยาตเยอาริม ดาวิดทรงหารือกับนายพันนายร้อยและหัวหน้าทุกๆคน ดาวิดตรัสกับชุมชนอิสราเอลทั้งปวงว่า ถ้าท่านทั้งหลายเห็นดีด้วยถ้าเป็นพระทัยของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราก็ให้พวกเราส่งคนไปทุกแห่งไปยังพี่น้องของพวกเราผู้ที่เหลืออยู่ในแผ่นดินอิสราเอลทั้งสิ้นและบรรดาคนที่อยู่กับพวกเขาคือบรรดาปุโรหิตและคนเลวีซึ่งอยู่กับเราในเมืองของเขากับชานเมืองเพื่อให้เขาทั้งหลายรวมตัวกันมาหาพวกเราและให้พวกเรานำหีบแห่งพระเจ้าของพวกเรามายังพวกเราอีกเพราะพวกเราไม่ได้แสวงหาสิ่งนี้ในสมัยของซาอูลชุมนุมทั้งสิ้นนั้นก็ตกลงที่จะทำตามเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งหมดเพราะฉะนั้นดาวิดจึงประชุมอิสราเอลทั้งสิ้นตั้งแต่ชิโรลำธารแห่งอียิปต์จนถึงทางเข้าเมืองฮามัตเพื่อจะได้นำหีบแห่งพระเจ้ามาจากคิริยาตเยอาริมดาวิดกับอิสราเอลทั้งปวงขึ้นไปยังบาอาลาคือคิริยาตเยอาริมซึ่งเป็นของยูดาห์เพื่อจะนำหีบของพระเจ้าคือพระยาเวห์ผู้ประทับระหว่างกลางเครูบอันเป็นหีบที่เรียกตามพระนามมาจากที่นั่นและเขาทั้งหลายก็บรรทุกหีบของพระเจ้าไปในเกวียนเล่มใหม่จากเรือนของอาบีนาดับกับและอุสากับอาฮิโยเป็นคนขับเกวียนและดาวิดกับอิสราเอลทั้งปวงก็ร่าเริงอยู่กันเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าด้วยเต็มกำลังของเขาทั้งหลายด้วยเพลงพิณเขาคู่พิณใหญ่รมนาฉาบและแตรเมื่อเขาทั้งหลายมาถึงลานนวดข้าวของกิโดนอุสาก็เหยียดมือออกจับหีบไว้เพราะโคสะดุดและพระพิโรธของพระยาเวห์ได้พุ่งขึ้นต่ออุสาและพระองค์ทรงประหารเขาเพราะเขาเหยียดมือออกแตะหีบนั้นและเขาก็ตายที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและดาวิดไม่พอพระทัยเพราะการที่พระยาเวห์ทรงพุ่งทลายใส่อุสาเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเปเรตอุสาจนถึงทุกวันนี้และดาวิดทรงเกรงกลัวพระเจ้าในวันนั้นและพระองค์ตรัสว่าข้าจะนำหีบของพระเจ้าไปถึงข้าได้อย่างไรดาวิดจึงไม่ได้ทรงย้ายหีบไปถึงพระองค์ที่นครของดาวิดแต่ทรงนำหีบอ้อมไปบ้านของโอเบดเอโดมคนกัตและหีบของพระเจ้าอยู่กับครอบครัวของโอเบดเอโดมที่เรือนของเขาสามเดือนและพระยาเวห์ทรงอวยพรแก่ครัวเรือนของโอเบดเอโดมกับทั้งสิ้นซึ่งเขามีอยู่หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสี่ดาวิดตั้งมั่นที่เยรูซาเล็มฮีรามพระราชาเมืองไทระได้ส่งทูตได้ส่งเหล่าทูตมาเฝ้าดาวิดและส่งส่งไม้สนสีดาทั้งช่างก่อและช่างไม้เพื่อจะสร้างวังสำหรับพระองค์และดาวิดทรงทราบว่าพระยาเวห์ทรงตั้งพระองค์ให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลเพราะอาณาจักรของพระองค์ก็เป็นที่ยกย่องสูงส่งเพื่อเห็นแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์โอรสของดาวิดที่เกิดที่กรุงเยรูซาเล็มและดาวิดทรงรับมเหสีเพิ่มขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มและดาวิดทรงมีโอรสและพระธิดาอีกต่อไปนี้เป็นรายชื่อของบรรดาโอรสซึ่งพระองค์ทรงมีในเยรูซาเล็มคือชัมมุวา โชบับ นาธาน โซโลมอน อิบฮา เอลีชูวา เอลเปเลต โนกา เนเฟก ยาเฟีย เอลีชามา เอเบลยาดา เอลีเฟเลต ดาวิดรบชนะคนฟิลิสเตีย เมื่อคนฟิลิสเตียได้ยินว่าดาวิดทรงรับการเจิมเป็นพระราชาในอิสราเอลทั้งปวงแล้ว คนฟิลิสเตียทั้งปวงก็ขึ้นไปแสวงหาดาวิด เมื่อดาวิดทรงทราบก็เสด็จออกไปต้านพวกเขา คนฟิลิสเตียก็เข้ามาและปล้นในหุบเขาเรฟาอิม ดาวิดก็ทรงทูลถามพระเจ้าว่าควรที่ข้าพเจ้าจะขึ้นไปต่อสู้กับคนฟิลิสเตียหรือ พระองค์จะทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของข้าพระองค์หรือ และพระยาเวห์ตรัสตอบพระองค์ว่าจงขึ้นไปและเราจะมอบพวกเขาไว้ในมือเจ้า และพระองค์เสด็จขึ้นไปยังบาอัลเปราซิม และดาวิดทรงรบชนะเขาทั้งหลายที่นั่น และดาวิดตรัสว่าพระเจ้าทรงพุ่งใส่เราฆ่าศัตรูของข้าพเจ้าโดยมือของข้าพเจ้าเหมือนดังกระแสน้ำที่พุ่งใส่ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าบาอัลเปราซิม เขาทั้งหลายก็ทิ้งบรรดารูปเคารพของพวกเขาเสียที่นั่น และดาวิดก็ทรงมีพระบัญชาและรูปเคารพเหล่านั้นก็ถูกเผา และคนฟิลิสเตียยังมาปล้นในหุบเขาอีก และเมื่อดาวิดทูลถามพระเจ้าอีกครั้ง พระเจ้าตรัสตอบพระองค์ว่าอย่าขึ้นตามพวกเขาไป จงล้อมพวกเขาและโจมตีพวกเขาที่ตรงข้ามกับหมู่ต้นยาง และเมื่อเจ้าได้ยินเสียงกระบวนทัพที่อยู่บนยอดหมู่ต้นยางแล้วจงออกไปรบ เพราะว่าพระเจ้าได้เสด็จออกไปข้างหน้าเจ้าทรงประหารทัพของคนฟิลิสเตีย และดาวิดทรงกระทำตามที่พระเจ้าบัญชาแก่พระองค์และพวกเขารบชนะทัพคนฟิลิสเตียตั้งแต่เมืองกิเบโอนถึงเมืองเกเชอร์ กิตติศัพท์ของดาวิดก็เลื่องลือไปสู่ประเทศทั้งปวง และพระยาเวห์ทรงให้ประชาชาติทั้งปวงครั่นครามดาวิดหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบห้าทรงนำหีบพันธสัญญามากรุงเยรูซาเล็ม ดาวิดทรงสร้างพระราชวังต่างๆเพื่อพระองค์ในนครดาวิดและพระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับหีบของพระเจ้าและทรงตั้งเต็นท์ไว้ให้ และดาวิดตรัสว่านอกจากคนเลวีแล้วไม่มีใครจะหามหีบของพระเจ้าได้ เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเลือกพวกเขาให้หามหีบของพระยาเวห์และทรงปรนนิบัติพระองค์ตลอดนิรันดร์ และดาวิดทรงประชุมอิสราเอลทั้งสิ้นที่เยรูซาเล็มเพื่อจะนำหีบของพระยาเวห์มาสู่ที่ของหีบนั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้ และดาวิดทรงรวบรวมเชื้อสายของอาโรนและคนเลวี คือจากเชื้อสายของโคฮาตอุริเอลเป็นหัวหน้าพร้อมกับพี่น้องของเขาหนึ่งร้อยยี่สิบคน จากเชื้อสายของเมรารีได้อาสยาเป็นหัวหน้าพร้อมกับพี่น้องของเขาสองร้อยยี่สิบคน จากเชื้อสายของเกอร์โชมได้โยเอลเป็นหัวหน้ากับพี่น้องของเขาหนึ่งร้อยสามสิบคน จากเชื้อสายของเอลีชาฟานได้เชมยาเป็นหัวหน้าพี่น้องของเขาสองร้อยคน จากเชื้อสายของเฮโบรนได้เอลีเอลเป็นหัวหน้ากับพี่น้องของเขาแปดสิบคน จากเชื้อสายของอุสซีเอลได้อามีนาดับเป็นหัวหน้ากับพี่น้องของเขาหนึ่งร้อยสิบสองคน และดาวิดทรงเรียกสาโดกและอาบียาธาปุโรหิตทั้งสอง และคนเลวีคืออุริเอล อาสยา โยเอล เชมยา เอลีเอล และอามีนาดับ และตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเจ้าทั้งหลายเป็นหัวหน้าตระกูลของคนเลวีจงชำระตัวของเจ้าให้บริสุทธิ์ทั้งเจ้าและพี่น้องของเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้นำหีบของพระยาเว พระเจ้าแห่งอิสราเอลขึ้นมายังในสถานที่ซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้เพราะพวกเจ้าไม่ได้หามเสียแต่ครั้งแรกพระยาเวห์พระเจ้าของเราทรงพิโรธพุ่งใส่เราเพราะเราไม่ได้แสวงหาตามที่กำหนดไว้แล้วเหล่าปุโรหิตและคนเลวีจึงได้ชำระตัวของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อจะนำหีบของพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลขึ้นมาและคนเลวีได้หามหีบของพระเจ้าด้วยคานหามดังที่โมเสสได้บัญชาไว้ตามพระดำรัสของพระยาเวห์ดาวิดทรงบัญชาบรรดาหัวหน้าของคนเลวีให้แต่งตั้งพี่น้องของเขาให้เป็นนักร้องพร้อมกับเล่นเครื่องดนตรีมีพิณใหญ่พิณเขาคู่ฉาบเพื่อร้องเพลงด้วยความชื่นบานคนเลวีจึงแต่งตั้งเฮมานบุตรโยเอลและพี่น้องของเขาคืออาสาฟบุตรเปริคียาและจากเชื้อสายเมรารีพี่น้องของพวกเขาคือเอธานบุตรคูชายาพร้อมกับแต่งตั้งพี่น้องของพวกเขาในอันดับสองคือเซคาริยายาอาซีเอลเชมิราโมตเยฮีเอลอุนนีเอลีอับเบเนยามาอาเสมาอาเสยามัททีทิยาเอลีเฟเลหุและมิกเนยาและโอเบดเอโดมกับเยอีเอลเป็นบรรดาผู้เฝ้าประตูเหล่านักร้องคือเฮมานอาสาฟเอธานเป็นคนตีฉาบทองสำริดเซคาริยาอาซีเอลเชมิราโมตเยฮีเอลอุนนีเอลีอับมาอาเซยาและเบนยาเล่นพิณใหญ่ตามทำนองอาลาโมตและมัททีทิยาเอลีเฟเลหุมิกเนยาโอเบดเอโดมเยอีเอลและอาซาซิยาเป็นผู้นำด้วยพิณเขาคู่ตามทำนองเชมินิตส่วนการร้องเพลงนั้นเคนานิยาหัวหน้าของคนเลวีด้านดนตรีเป็นผู้สอนการร้องเพราะเขาเข้าใจดีเบเรคียาและเอลคานาเป็นนายประตูเฝ้าหีบเชบานิยาโยชาฟัตเนธานเอลอามาไซเสคาริยาเบนายาและเอลีเอเซอร์พวกปุโรหิตเป่าแตรหน้าหีบของพระเจ้าโอเบดเอโดมและเยฮีเป็นนายประตูเฝ้าหีบด้วยดาวิดและบรรดาผู้ใหญ่ของอิสราเอลและผู้บัญชากองพันจึงได้นำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ขึ้นจากบ้านของเอลเบดเอโดมด้วยความเปรมปรีและเพราะพระเจ้าทรงช่วยคนเลวีหามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์เขาทั้งหลายก็ถวายเครื่องบูชาเป็นวัวผู้เจ็ดตัวและแกะผู้เจ็ดตัวดาวิดทรงฉลองพระองค์ผ้าป่านเนื้อละเอียดทั้งคนเลวีทั้งปวงผู้หามหีบและบรรดานักร้องและเคนานิยาเป็นหัวหน้านำการร้องเพลงและดาวิดทรงเอโฟดผ้าป่านดังนั้นคนอิสราเอลทั้งปวงทำพันธสัญญาของพระยาเวห์ขึ้นมาด้วยเสียงโห่ร้องเสียงเป่าเขาสัตว์เสียงแตรและฉาบและทำเพลงเสียงดังด้วยพิณใหญ่และพิณเขาคู่เมื่อหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มาถึงนครดาวิดแล้วมีคาราชธิดาของซาอูลทรงมองดูทางช่องหน้าต่างทรงเห็นกษัตริย์ดาวิดทรงเต้นรำและ ทรงร่าเริงอยู่พระนางก็ทรงดูหมิ่นพระองค์ในใจพันธสัญญาใหม่ยอห์นบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดเทศกาลอยู่เพิงหลังจากนั้นพระเยซูเดินทางไปตามแคว้นกาลิลีพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะไปยังแคว้นยูเดียเพราะชาวยิวหาโอกาสจะฆ่าพระองค์ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลอยู่เพิงของชาวยิว พวกน้องๆของพระเยซูพูดกับพระองค์ว่าท่านออกไปจากที่นี่เถิดแล้วไปยังแคว้นยูเดียเพื่อให้บรรดาสาวกของท่านเห็นงานที่ท่านกำลังกระทำอยู่ด้วยด้วยเหตุที่ว่าไม่มีผู้ใดกระทำการในที่ลับในเมื่อเขาต้องการให้เป็นที่ประจักษ์อย่างเปิดเผยหากท่านกระทำการนี้แล้วก็จงแสดงตนให้โลกเห็นเถิดแม้พวกพี่น้องของพระองค์ก็ไม่เชื่อพระองค์พระเยซูกล่าวกับน้องๆว่ายังไม่ถึงเวลากำหนดของเราแต่สำหรับเจ้าแล้วโอกาสใดก็ได้โลกจะเกลียดชังเจ้าไม่ได้แต่จะเกลียดชังเราเพราะเรายืนยันในสิ่งชั่วร้ายที่โลกได้กระทำพวกเจ้าไปร่วมในงานเทศกาลกันเองเถิดเรายังไม่ไปที่งานเทศกาลนี้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาของเราเมื่อกล่าวกับพวกเขาแล้วพระองค์ก็ไปพักอยู่ที่แคว้นกาลิลีนั่นเองแต่เมื่อพวกน้องๆของพระองค์ไปที่งานเทศกาลแล้วพระองค์ทรงลุกขึ้นโดยไม่ให้ผู้ใดทราบแต่เป็นการลับชาวยิวที่กำลังตามหาพระองค์ในเทศกาลพากันถามว่าคนนั้นอยู่ไหนคนนั้นอยู่ที่ไหนฝูงชนพากันซุบซิบเรื่องของพระองค์มากมายบางก็พูดว่าท่านเป็นคนดีบางก็พูดว่าหลอกลวงประชาชนแต่ก็ไม่มีผู้ใดพูดถึงพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะเกรงกลัวชาวยิวตั้งแต่เมื่อช่วงกลางๆของเทศงานเทศกาลพระเยซูขึ้นไปที่พระวิหารและเริ่มสั่งสอนชาวยิวต่างประหลาดใจจึงพูดกันว่าชายผู้นี้รู้สิ่งต่างๆมากมายเช่นนี้ได้อย่างไรในเมื่อไม่เคยเรียนมาก่อนพระเยซูตอบว่าการสั่งสอนของเราไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระองค์ผู้ส่งเรามาถ้าผู้ใดเลือกจะกระทำตามความประสงค์ของพระเจ้าผู้นั้นจะทราบว่าคำสั่งสอนของเรามาจากพระเจ้าหรือเราพูดตามความตั้งใจของเราเองผู้ที่พูดจากความตั้งใจของตนเองย่อมแสวงหาบารมีให้แก่ตนเองดังนั้นแต่ผู้ที่แสวงหาพระบารมีของพระองค์ผู้ที่ได้ส่งมานั้นผู้นั้นมีแต่ความสัตย์และปราศจากความเท็จโมเสสได้ให้กฎบัญญัติแก่พวกท่านไว้ไม่ใช่หรือแต่ก็ไม่มีพวกท่านสักคนที่ปฏิบัติตามกฎบัญญัติและทำไมท่านจึงหาโอกาสฆ่าเราฝูงชนตอบว่าท่านมีมารสิงอยู่ใครเล่าที่พยายามจะฆ่าท่านพระเยซูกล่าวตอบว่าเราแสดงสิ่งอัศจรรย์สิ่งเดียวพวกท่านก็พากันประหลาดใจโมเสสได้ให้ท่านเข้าสุนัตไม่ใช่เพราะว่าการเข้าสุนัตมาจากโมเสสแต่มาจากบรรพบุรุษและในวันสะบาโตพวกท่านก็ยังให้บุตรของท่านเข้าสุนัตถ้าบุตรของท่านเข้าสุนัตในวันสะบาโตเพื่อไม่ให้ละเมิดหมวดกฎบัญญัติของโมเสสแล้วพวกท่านโกรธเราเพราะอะไรเราได้ทำให้ชายคนหนึ่งหายเป็นปกติในวันสะบาโตหรืออย่าตัดสินใจจากลักษณะภายนอกแต่จงตัดสินตามความเป็นจริงเถิดบางคนในเมืองเยรูซาเล็มพูดกันว่าชายผู้นี้ไม่ใช่หรือที่ผู้คนพยายามฆ่าดูสิท่านกำลังพูดอย่างเปิดเผยและไม่มีใครว่าท่านเลยพวกที่อยู่ในระดับปกครองจึงสรุปข้อเท็จจริงได้แล้วหรือว่าผู้นี้เป็นพระคริสต์อย่างไรก็ตามเราทราบว่าชายผู้นี้มาจากไหนแต่เมื่อใดก็ตามที่พระคริสต์มาไม่มีใครเลยที่จะทราบว่าพระองค์มาจากไหนจบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพระเจ้าอวยพรครับ